สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปซื้อของเล่น อีกนะ
ที่ไหน
ที่ ดี ไอ วาย
มาเลย อยู่ตรงไหนนะ
โอ้มีของ มีของคริสต์มาสเต็มเลยมีของคริสต์มาสเต็มเลยมีของน่ารักมากเลยค่ะของไปโซนของเล่นไปโซนโซนนี้ก็เป็นพวงกุญแจนะคะ อันนี้ก็เป็นโซนนาฬิกา ก็โซน เล่นไฟพวงมาลัย แล้วก็ตะกร้า อันนี้ก็จะเป็นโซนของต่างๆนี่โคโค่เรียนไม่เสร็จหนูซื้อค่ะ อันนี้ก็น่ารักค่ะ นี่ค่ะ มาดูเลโก้เร็วเลโก้หกชิ้นน่ะ
ครับผม
อยากให้มาจากตรงนี้หล่นลงค่ะมีของเล่นเยอะเลย
ไป ไหนฮิวจะซื้ออะไรลูก
มันมี มันมีปืนด้วย แมว โอ้โหตัวใหญ่มาก
โอ้ใหญ่เกิน
ใหญ่เกินแล้วจะทำไหว หาหยุดยา มันมีอันนี้คือที่เป่าฟองหลายอัน
ใช่ครับ
เนี่ยมันเอาไปเล่นในห้องน้ำไง
เป็นรูปกบเป็นรูปกบ
อันนี้ให้ให้ซื้อไปแล้ว แล้วนี่คืออะไรนี่มันมีอยากได้ดินน้ำมันแบบกล่องแบบนี้
อุ้ยมันมี
ดูแมวอ้วน
โอ้โห นี่ไงพี่ฮิว
แมวอ้วนหัวเล็กมันมีอยากได้สลามแบบนี้
นี่มีอันนี้ด้วย มันเปื้อนครับ มีนี่ด้วยไดโนเสาร์
อันนี้มันจระเข้
อ้าวเหรอ <laughs> นึกว่าไดโนเสาร์
มันมีอันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้
นี่อะไรอ่ะ
อุ้ยระวังครับ
อะไรอ่ะ
น้องปิดด้วยครับ
ที่ซูม
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะมัน
มันอยู่ตรงไหนครับปีบาร่าไม่ใช่มันหมดแล้วเหรอลูก
มาไม่ดู
เด้งดึงเหรอ
เนี่ยอันนี้คืออะไร
มามีดู
ข้างล่าง
มามีดู
นี่ไงฮิวแมว โอ้มีไฟด้วย อันนี้แมว
ปลาหมึก มันแม่นี่คือเกมรถ นี่ค่ะนี่นะคะคือโซนของเล่นสำหรับเด็กแล้วก็มีโซนใหญ่ที่สุดนะคะ นี่นะคะอันนี้ไม่รู้ว่าคือมันมีอันนี้คือที่เลื่อนที่เลื่อนแล้วเป็นเกมรถ นี่อะไรมันมีดูนี่
ครับมันมีเห็นแล้วลูก
ออกไปที่ตัวต่อ แบบนี้ ก็คือตัวกดนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเคป เลโก้ มามี
ครับผม
ถ้าอยากได้มอเตอร์ไซค์เลโก้
ก็โซนบาร์บี้
อยากได้มอเตอร์ไซค์เลโก้ที่มันเป็น
นี่ไงเจอแล้ว
นี่ก็เป็นโซน
หุ่นยนต์ได้ ลงผม เฮ้ยมีแกบอลด้วยมามี มามี ดูสิจะบอกนะว่าป๊าป๊าชอบเล่นเกมบอลอันนี้
ไม่ลูก
มามีป๊าป๊าชอบเล่นเกมบอลสอง
มามีมาเมียวมาจากไหนอัน ตัวเมื่อกี้มาเมียวมาจากไหน
มามีมานี่หน่อย
ครับพูดเบาๆหน่อยลูก
เจอเกมบอลที่ป๊าป๊าชอบเล่น
ครับ
มามีมาจากไหนอ่ะ ตัวนั้นอ่ะ
เอามาจากข้างบนลูก
อะไรก็มีไหมล่ะก็มี
อุ้ย มามี
<laughs> นี่ไงมีเยอะเลย
ไหนอ่ะตัวอะไรบ้างอ่ะ
มี อันนี้อะไร
มันมีก็มีปืนสองกระบอก
นี่ไง
น่ารักทั้งสองเลย
มาพี่เอาคาปิบาร่าดีกว่ามันจะได้เหมือนกันเลี้ยงเป็นแฝดสามเลย
อันนี้อะไร น้องลูกเขียว
มามีอย่าบอกนะที่ฮาชอบเล่นอันนี้มาก
ตัวอ้วนมาก
อย่าบอกนะว่าฮาชอบเล่นอันนี้
ก็ตัวลูกเขียว
อย่าบอกนะว่าฮาชอบเล่นอันนี้ที่สุด
อันนี้อะไร
มามีอันนี้มันตัวใหญ่ดิ
มีไดโนเสาร์ด้วย
มันมีฮาชอบเล่นนะ ฮาชอบเล่นตัวนี้
ฝึกกล้ามเนื้อมือไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
มันมีฮาชอบเล่นอันนี้มาก มันมีฮาชอบเล่นอันนี้มากมันเป็นไข่
นี่เธอมีไดโนเสาร์ด้วย
มันเป็นไข่ที่ฮาชอบ
มาดู
ฮาซื้อไปอันเล็กแล้วฮาอยากซื้ออันใหญ่
ให้ ให้ดูนี่ไดโนเสาร์ฟู เฮ้ยมันเป็น
มัน มัน มันมาจากจากจากสองตะกร้าแล้วมัน
นี่อะไร
มันมีมีรถไฟที่ฮาชอบด้วย อันนี้ฮาซื้อไปแล้ว
ปูนปูนปูน
ปูนปูนมาเมียอันมี
แล้วทีนี้
ครับ
รถไฟที่ฮาชอบด้วย
เอฟซีเอาไปแลก
รถไฟที่ฮาชอบ
ไม่มีอะไรเลย
มามีดูจักรจี มามีดูนี่อยากได้